มาเดินตรงนี้ก็ จะได้ทั้งสุขภาพกายสุข ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะประมาณ ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวยมากเลยพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็ได้เห็นหน่อยๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้ นู่นเห็นพระอาทิตย์ เป็นสีทองสะท้อนมาที่แม่น้ำปิง มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ มีดอกไม้ดอกอะไรสวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ดอกอะไรสวยมากมาย โอ้ย ลมพัดเย็นดีมากเลย ลมพัดเย็นเย็นเย็นสบายจริงๆ มาเล่นน้ำกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ที่ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยมากเลย สวยมากเลยพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็ได้เห็นหน่อยๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแม่น้ำปิง อากาศยามเย็น สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลังมานี้ เด็กๆมาเล่นน้ำกัน ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลัง นู่นเห็นพระอาทิตย์ เป็นสีทองสะท้อนมาที่แม่น้ำปิง มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ บรรยากาศดีมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอ้ยลมพัดเย็นดีมากเลย ลมพัดเย็นเย็นเย็นสบายจริงๆ บรรยากาศดีมากเลย มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลัง บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลย สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลังสวยมากเลยพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ก็ได้เห็นหน่อยๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ อากาศช่วงนี้ฟินมากๆ อากาศดีมากๆ สุดยอด มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ ลุ่มแม่น้ำปิง โอ้เห็นพระอาทิตย์หน่อยนึงแล้ว วันนี้ อากาศช่วงนี้ฟินมากๆ อากาศดีมากๆ สุดยอด สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลัง ดูสิคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะประมาณเองนะคะ ภาพใจ ลมพัดเย็นดีมากเลย บรรยากาศ สวยมาก มีเด็กๆ ดูสิคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะประมาณ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลัง มีดอกไม้ดอกอะไรสวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ดอกอะไรสวยมากมาย สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเดินตรงนี้ก็ จะได้ทั้งสุขภาพกายสุข มาเดินตรงนี้ก็ จะได้ทั้งสุขภาพกายสุข มาเล่นน้ำกัน โอ้ยลมพัดเย็นดีมากเลย ลมพัดเย็นเย็นเย็นสบายจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอ้ยลมพัดเย็นดีมากเลย ลมพัดเย็นเย็นเย็นสบายจริงๆ เด็กๆมาเล่นน้ำกัน มีดอกไม้ดอกอะไรสวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ดอกอะไรสวยมากมาย กายเองนะคะ ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้ จ้ะ ภาพใจ ลมพัดเย็นดีมากเลย บรรยากาศ มีดอกไม้ดอกอะไรสวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้โห ดอกอะไรสวยมากมาย มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมาครึ้มตอนเย็น ปกติเย็นๆมานั่งดูพระอาทิตย์ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ